ไม่รู้ว่าชุดไทยเนี่ย มีคนเอาไปไหนนะครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมอสปลาชมป่าชมเขานะครับ ก็นี่เนี่ยผมก็ มากับมะลินะครับผมมะลิเนี่ยนั่งข้างหน้าผมเลยนะ ก็ ผมเนี่ยได้ไปชวนมะลินะครับ ก็จะพามะลิเนี่ยมาหา นางตะเคียนนะครับผม นะ ก็ ผมเนี่ยไม่เคยพามะลิมาหานางตะเคียนนะก็คลิปนี้เนี่ยเป็น คลิปแรกนะที่พานาง ที่พามะลิเนี่ยมาหานางตะเคียนนะครับผม ก็ ช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปด้วยนะพี่ ต้องขออภัยนะครับ เพราะผมเนี่ยไม่ค่อยสบายด้วยนะก็ยังไม่หายดีเลยนะครับผม นะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยผมก็มีเรียนด้วยนะพี่ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าป่าไม่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปนะครับ ฮะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ ใกล้จะถึงที่ของต้นตะเคียนแล้วนะครับผมที่ของนางตะเคียนแล้วนะเดี๋ยวต้องเดินลงไปอีกนะพี่ๆก็โอเคนะครับผม ไปเดี๋ยวถ้าไม่ก็เสียเวลาเดี๋ยวเรา รีบเดินทางไปกันเลยดีกว่าครับผม นี่เลยนะพี่ นี่นะผมเนี่ยมากับมะลินะมะลิสวัสดีพี่ เอฟ ซี นะครับ ครับผม ก็พามะลิเนี่ยมากับผมนะ ก็ให้มะลิเนี่ยมาทำความรู้จักกับ นางตะเคียนด้วยนะครับผม นะ ไม่ต้องรีบมะลิ วันนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับพี่ ท้องฟ้าเนี่ยมีก้อนเมฆไม่ค่อยมีก้อนเมฆเลยนะ ถือว่าเป็น แบบ ถือว่าสวยงามเลยพี่ ต้นตะเคียน ผมเนี่ยก็ไม่ได้มาหานางตะเคียนนานแล้วด้วยนะครับผม ก็ ช่วงนี้เนี่ยผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะพี่ ต้องขออภัยพี่ทุกท่านเลยนะครับ นะก็อย่าเพิ่งลืมผมนะพี่ๆ ก็อาจจะได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์นะ รถวิบากนะครับผม นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็น ช่วงวันหยุดนะ พวกเขาเนี่ยแบบขึ้นเขากันนะ ขึ้นจุดชมวิวกันนะพี่ๆ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบ ไปเลยดีกว่านะ นี่นะ ถึงแล้วนะครับผม ต้นเนี่ยใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเนี่ย รีบเดินไปเลยดีกว่าครับผม มีเสียงหมาด้วยนะ เหมือนหมาเนี่ยจะได้ยินเสียง ผมนะ ทีนี้เนี่ยอยู่ไม่ห่างไกลจาก หมู่บ้านนะครับพี่ นี่นะ เหมือนจะมีลูกมันด้วยนะพี่ ลูกไทรนะครับ จะมีคนนำน้ำมาถวายด้วย โอ้ นี่นะครับ เนี่ยลูกไทรออกแล้วนะ โอเคนะพี่เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องนะครับผม นะ ไป ไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ผมเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะครับพี่ นะ นี่เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ นางดีกว่า ไปมาลิ ได้จริง อืมปิดเสียงครับ เดี๋ยวนะพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งรอก่อนนะครับผมนะบรรยากาศเนี่ย ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องกันนะครับพี่กล้องสั่นต้องขออภัยนะครับไม่รู้ว่า นางเนี่ยจะออกมาตอนไหนนะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งรอสักพักใหญ่ๆนะก็จะแค่พามะลิเนี่ยมาทำความรู้จักนะครับผมนะทำความรู้จักกันนางนะครับมะลิร้อนไหมร้อนเหรอ <coughs> วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าพวกน้ำส้มเนี่ยใครเป็นใครนำมาถวายนะพี่พี่เสื้อเออพี่พี่ไม่รู้ว่าชุดไทยเนี่ยมีคนเอาไปไหนนะครับพี่พี่เหมือนพี่เบนเนี่ยจะเอามาไว้ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่านางเนี่ยเอาไปใส่แล้วหรือเปล่านะ มันมีชุดไทยอยู่นะ หรือว่ามีคนเอาไปหรือเปล่า แล้วเหมือนจะมีรัง ผึ้งเหรอหรือว่าอะไรไม่รู้นะพี่ นี่นะครับผม มันจะเป็นผึ้งหรือเปล่านะครับ โอ้ ตอนนี้ดูเก่ามาก ก็เหมือนจะมีคน มาตัดนะพี่นี่ ร้อยเงินคนตัดเลยนะครับ นี่นะน้ำส้ม โอเคนะพี่เดี๋ยวเราเนี่ย ตั้งกล้อง เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะนั่งรอ นางแบบยาวเลยนะครับ ชุดไทยเนี่ยผมคาดว่า นางเนี่ยเอาไปใส่แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับพี่ ผมเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าจะพูดอะไรนะครับพี่ ผมเนี่ยก็จะรอ น้าออกมานะ ก็ รอจนกว่านางจะออกมานะครับ ถ้านางไม่ออกมาจริงๆเนี่ยเราก็ต้อง กลับกันนะพี่ เฮ้ย ท่านนะ สวัสดีครับ นะ มานั่งคุยกันครับ นี่วันนี้ผมพามะลิเนี่ยมาทำความรู้จักครับ นี่ นี่ชื่อมะลินะครับนาง เสมอ เสมอละ
สวัสดีจำปา
อืม เนี่ยมะลิ นางเนี่ยชื่อจำปาครับ นะ ก็ผมเนี่ยพามะลิมาทำทำความรู้จักนะครับ
เป็นคนป่าหรือ
คนนี้แหละครับ ไม่ใช่คนป่า แต่ว่าเหมือนแบบอยู่ในป่าอย่างเงี้ยครับ
อืม เจ้านี้ชาวคน
อืม
อืม เราจะบอกว่า เป็นเพื่อนเจ้าหรือ
ใช่ครับเป็นเพื่อนผม
อืม เราจะเที่ยวข้างในไหม
ท่านจะพาไปเหรอครับ อืม
ไปดูของดี
มะลิเข้าไปข้างในไหม อืม ได้ครับท่านนะ ไป โอ้โห ก็พี่ๆ นางเนี่ย จำปาเนี่ยพาผมเข้าไปในเมืองกับมะลินะครับ แต่ว่านางเนี่ย ไม่ว่างออกมานะพี่ๆนะ ก็ นางจำปา ครับ บอกว่า นางเนี่ยไม่ว่างนะ นางต้องแบบ ไปทำธุระนะครับ นางไม่ว่างออกมานะครับพี่ ก็ผมเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยแบบว่าเพชรพลอยเนี่ย เยอะมากเลยนะครับผม นะ แบบว่าพวกเพชรพวกพลอยเนี่ยเยอะมาก ก็เหมือนแบบว่า ผมยังไงอะ ผมก็พูดไม่ถูกนะครับผม นางเนี่ยก็ให้ผมมานะครับผม นางอยู่ในกระเป๋ามะลิมะลิเลยนะพี่ๆแต่ว่า นางบอกว่า ยังเปิดไม่ได้รอให้กลับไปถึงบ้านก่อนนะครับ นะ แบบว่าสวยมากเลยนะครับ เพชรเนี่ยแบบ แวววาวเลยนะพี่ๆนะ ผมก็แบบไม่เคยเจอ สวยขนาดนี้นะแต่ว่าผมเปิดไม่ได้จริงๆนะ ผมเนี่ยอยากจะให้พี่ เอฟ ซี เนี่ยเจอดูมากเลยนะครับ แต่ว่ามัน ว่าให้ดูไม่ได้จริงๆนะพี่ๆ นางเนี่ยแบบว่าบอกให้กลับไปถึงบ้านก่อนนะถึงจะเปิดได้นะครับ นะ ก็ โอเคนะพี่ ผมเนี่ยก็ไม่อยากจะรบกวน นางสักเท่าไหร่นะครับ ผมคาดว่าเดี๋ยว ผมกับมะลิเนี่ยจะขอตัว เดินทางกลับกันแล้วนะพี่ๆนะ ก็ยังดีที่นางเนี่ยพาผมกับมะลิเนี่ยเข้าไปใน เข้าไปข้างในนะครับผมนางมะลิเนี่ยก็บอกว่าตื่นเต้นมากเลยนะไม่เคยเจอ แบบ อะไรแบบนี้นะ ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกลับไปดีกว่านะครับผม นะ หมาเห่านะ เดี๋ยวเนี่ยรีบเดินทางกลับกันเลยนะครับพี่ๆ ก็คลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับผม นะ ก็พามะลิเนี่ย มาทำความรู้จักกับ นางจำปานะพี่ๆ จำปานะครับ ก็ นางเนี่ยก็พาผม กับมะลิเนี่ยเข้าไปในเมืองนะ เข้าไป แบบไปดูเพชรไปดูพลอยนะเพชรพลอยนะพี่ๆนะ ก็โอเคนะเดี๋ยวผมจะปิดคลิปเลยนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ มะลิ สวัสดีพีเอสซีนะครับ ครับผม